Three, two, one.
ถ้าเขาทิ้งคุณมาเมื่อไหร่อย่าหันมา เพราะตอนที่คุณกำลังจะไปไม่หันมอง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรวรรณกุลเก้าเลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ
บุหรี่ทำลายปอดแอบชอบเธอมาตลอด เมื่อไหร่เธอจะตาบอดมาชอบเรา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรดวงมาลา เลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ น้ำหยดลงหินทุกวัน หินบอกถ้าหินจะรักอยู่เฉยๆหินก็รักค่ะ สำนวนของเราก็คือเอาไม้ซีกมางัดไม้ซุงค่ะ
ค่ะสำหรับความหมายของสำนวนนี้นะคะ มีความหมายว่า การขัดขวางกีดกันผู้ที่มีอำนาจสูงกว่า ไม่ให้กระทำการสิ่งใดย่อมเกิดอันตรายต่อตนเองค่ะ
สำหรับที่มานะคะ ก็คือเอาไม้ซีกเล็กๆ ไปงัดไม้ซุงที่มีขนาดใหญ่ ก็จะงัดไม่ขึ้นค่ะ หรืออาจจะทำให้ไม้แตกหักได้ค่ะ ชมกับตัวอย่างดังนี้ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นด้วยหรอกนะคะ แต่คุณก็รู้ดีว่าโรงเรียนคุณน่ะได้งบประมาณจากกระทรวงมากกว่าโรงเรียนอื่นหลายเท่าเลยนะคะ
และเราก็ทำผลงานได้ดีกว่าโรงเรียนอื่นหลายเท่า
ไอ้เรื่องนั้นมันก็ใช่ แต่ผมต้องการรูปธรรมมากกว่านี้ และสิ่งสำคัญที่สุด คุณยังไม่พูดถึงเด็กสองคนนี้ด้วยซ้ำ
เพราะว่าเด็กสองคนนี้เป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้ เราจึงต้องการเวลาในการรวบรวมข้อมูลมากกว่านี้ครับ
อีกนานแค่ไหน
อีกไม่นานครับ เอาเป็นว่าผมอยากให้ทุกคนได้ทบทวนแผนงานก่อนนะครับ
อะไรกันนะคะ
สวัสดีคณะกรรมการจากกระทรวงศึกษาทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนฤทธาวิทยาคม โรงเรียนชั้นนำของประเทศที่มีด้านมืดมากกว่าที่คุณคิด ทั้งเรื่องเล่าของเด็กที่ตกตึกตาย หรือกระทั่งวิญญาณของเด็กนักเรียนที่เสพยาเกินขนาด จริงๆแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา ช่วงเวลาเดียวกับที่ชายคนหนึ่งขึ้นดำรงตำแหน่งผอ.ของโรงเรียนนี้ และเริ่มวางระบบการเรียนการสอนใหม่ พร้อมๆกับตั้งห้องเรียนพิเศษ ที่ชื่อว่าห้องกิฟต์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของเด็กนักเรียนห้องนี้ ไม่ใช่เด็กพิเศษทั่วไปแบบที่ทุกท่านเข้าใจ แต่จริงๆแล้ว พวกเขาเป็นหนูทดลองในการสร้างพลังพิเศษ และยังมีเหตุการณ์อีกมากมาย ที่ชี้ชัดว่าโรงเรียนนี้ใช้เด็กห้องธรรมดา เป็นแค่หนูทดลองเท่านั้น แต่โรงเรียนนี้กลับปิดข่าวบิดเบือนความจริงทั้งหมด ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดก็คือผอ.สุพจน์เชื้อมณี
ผม ปวเรศ เสริมฤทธิรงค์ครับ นักเรียนจากห้องกิฟต์ ที่ได้เห็นเหตุการณ์เลวร้ายทุกอย่าง และผมก็ขอยืนยันนะครับว่าต้นเหตุทั้งหมด เกิดขึ้นจากเขา ผู้ชายคนนี้ ไม่เคยเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ในตัวนักเรียนเลย
เปาวเรศ คุณเอาอะไรมาพูด เรื่องหนูทดลองมันโกหกทั้งเพ
เหรอครับ
ผมยอมรับนะว่าอุบัติเหตุต่างๆมันเกิดขึ้นจริง แต่ผมไม่เคยอยากให้มันเกิดขึ้นเลย นักเรียนทุกคน สำคัญสำหรับผมเสมอนะ คุณก็รู้นี่ ว่าบัวมันมีสี่เหล่า ต่อให้เราทำดีกับเขาแค่ไหน แต่คนที่โดดเด่นขึ้นมา ก็จะถูกคนข้างล่างอิจฉาอยู่ดี เชื่อผมสิ สิ่งที่เราต้องทำ ก็คือการคนเหล่านั้นออกมาแล้วดูแลเด็กเก่งให้ดีที่สุด
ผอ.จะบอกว่า ผอ.จะทิ้งเด็กธรรมดาหลายพันคน เพื่อเด็กกิฟไม่กี่สิบคน อย่างเงี้ยเหรอครับ
ต้องบอกว่า ผมให้โอกาส กับคนที่คู่ควรต่างหากล่ะ
พวกคุณเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าผู้ชายคนเนี้ย ไม่เคยเห็นค่าความเป็นมนุษย์เลยคนแบบนี้เหรอครับ ที่เรียกตัวเองว่าครู คนแบบนี้เหรอครับ ที่เด็กนับร้อยนับพันคน จะฝากชีวิตไว้ มันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะเปลี่ยนโรงเรียนฤทธาวิทยาคม ให้กลับมาเป็นโรงเรียนที่เห็นคุณค่าของเด็กอย่างเท่าเทียมเพราะคนแบบคุณ ไม่เคยแคร์อะไรเลย นอกจากผลลัพธ์ของตัวเอง
อย่างที่ทราบกันครับว่าคนแรกชื่อวสุธร เป็นเด็กกิฟต์คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์เขาคือคนที่แทรกแซงการทำงานระบบของห้องนี้ทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว
หรือว่า โอ้ยไอ้แปงมาแพ้แล้วว่ะงานทางออกมาก่อน
และปวเรศ จากเด็กห้องท้าย ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งปีพัฒนาตัวเอง จนพบศักยภาพที่ดีที่สุดของรุ่น นั่นก็คือ การโน้มน้าวและสั่งการให้คนอื่นทำตามอย่างที่ตัวเองต้องการ ในทุกกรณีเชื่อผมเถอะครับ งบประมาณที่ผมขอเพิ่มไปนี้ จะเปิดประตูบานใหม่ ที่กระทรวงของเราไม่เคยค้นพบมาก่อนอย่างแน่นอน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน พวกคุณรู้เรื่องนี้หมดแล้วเหรอ ว่าสิ่งที่ผอทำอ่ะมันเลวร้ายขนาดไหน
คุณชื่อปวเรศใช่ไหม เด็กอย่างคุณเอาเวลาคิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มาตั้งใจเรียนดีกว่า อย่างนี้สิผู้ใหญ่ต้องการ วันนี้คุณทำผลงานได้ดีมากนะยินดีด้วย สำหรับเรื่องงบประมาณเดี๋ยวผมจัดการให้ ขอบคุณครับ
ไม่จริงพวกคนมันบ้ากันไปหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ค่ะสำหรับข้อคิดของเราในเรื่องนี้ก็คือควรประมาณตนไม่ทำอะไรเกินตัวเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อตนเองค่ะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ